Rookie P How to สวัสดีค่ะ มาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel กันนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดู สายป่านดวงใจใบเงินนะคะ วันนี้เกิดอาการ ใบเหลืองนะคะ ก้านฉ่ำน้ำนะคะ นี่นะ ให้ดูเลยใบเริ่มเหลืองนะคะ ถ้าเจอประมาณนี้เพนก็ลองจับดู ถ้าใบเขายังตึงเพนก็จะปล่อยเขานะคะ เพราะว่า กระถางนี้นะคะ เพนเพิ่งลงปลูกไปนะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีการแบบปรับสภาพปรับตัวนะคะ เพนก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน โดยที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่มาดูในอันที่เหลืองมากๆ อย่างนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือเหลืองมากขึ้นนะ มันเหมือนมืดเนาะอ่ะ เหลืองมากๆนะคะ ก็อันนี้ยังตึงอยู่ เพนก็จะเอาทิ้งไปก่อน อ่ะ อันนี้เหลืองแล้วทั้งใบนะคะ อย่างนี้เพนจะดึงออกเลยนะทุกคน เพนจะดึงออกเลย ชึบ แต่ตอนนี้นะคะก็ พยายามเช็คก้านใบนะ ใครที่มีสายป่านดวงใจใบเงินตอนนี้นะ พยายามเช็คก้านใบนะคะ ตรงปลายๆส่วนใหญ่เป็นตรงปลายๆ เนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยเพนจะดึงออก ปึ๊บ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ดีกว่าเขาลามไปต่อนะ พยายามเช็คก้านข้างปลายนะคะ ว่าเขายังอยู่ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีอาการ feel แบบฉ่ำนี่นี่นี่เห็นไหม เขามี feel แบบก้านไหม้ ก้านแบบเนี่ย แล้วก็จะฉ่ำแล้วมันก็จะไล่ขึ้นมา เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ตัดนะ มันก็จะลามขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่มีแห้งอีกหนึ่งอันละ เห็นปะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งกระถางนะคะ เดี๋ยวถอยมาให้ดู ที่แบบเพนก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมี คือตอนนั้นที่ว่าใบเงินมันหมดตาขาดตลาดเลยอะก็คือนี่แหละตั้งใจว่าอยากจะเอามาตั้งมุมหน้าต่างหน้าบ้านนี้นะคะ ให้มันแบบห้อยลงมาแบบนี้นะคะ นี่จะบอกว่าลงทุนซื้อไปเยอะมากเลยนะ หมดนี่ก็ หลายพันอะหลายพันอะ ไม่บอกแล้วกันว่ากี่พันนะ ตรงนี้ก็คือหลายพันพูดเลยนะ ก็อยากจะให้แบบห้อยลงมานะ จริงๆอยากจะปลูกให้มันเหมือนลงมาเยอะมาหนากว่านี้ แต่ทีเนี้ยกลัวว่าเฮ้ยมันร้อนแล้วก็กลัวมันแบบทับๆกันแล้วก็จะแบบอบนะคะ คือใบเงินเนี่ยให้ระวังเรื่องร้อนเลยนะ นี่ใบเหลืองให้เด็ดออก แล้วเดี๋ยวไอ้ตรงก้านฉ่ำน้ำทำยังไง เดี๋ยวเพนมาทำให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนเมื่อเจอก้านฉ่ำน้ำเหี่ยวแห้งรีบๆอย่างนี้นะ ให้ไล่ดูว่า เขาฉ่ำไปถึงไหนแล้ว แล้วตัดไปจนถึง ใกล้ๆโคนของเขานะ อันนี้เพนมองว่าตรงโคนยังพอได้อยู่ เพนก็จะตัด ประมาณนี้ ไม่ใช่โคนเขาเรียกอะไรว่าข้อ เนี่ย ตรงข้อมันเห็นปะคะ เพนก็จะตัดประมาณนี้ เพื่อป้องกันการลุกลามนะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันเห็นปะ อันนี้มีความเหี่ยว และอันที่แบบอันนี้สุด ก็คือตรงข้อ คือตัดเลยไม่ต้องเสียดายนะ อ่ะ ยกตัวอย่างอันนี้ต่อ เพราะอย่างเงี้ย เดี๋ยวยอดใหม่มันจะแตกตามข้อออกมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม เดี๋ยวเราจะตัดมาถึงใบนะคะ นี่นะ เสียงนกเยอะหน่อยนะ ถ่ายตอนเช้า วันนี้ตื่นเช้านะทุกคน อันนี้ก็เจอแห้งอีกเหมือนกัน เราก็จะตัดเลยนะคะ ตัดมาใกล้ๆถึงข้อนี่แหละ นอกนั้นโอเคแล้วนะคะ ช่วงนี้เพิ่งลง เพนเพิ่งลงปลูกได้ประมาณ 2-3 วันนะ ก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ อ่ะ กระถางตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วมีอีกกระถางหนึ่งที่เป็นนะ เดี๋ยวเพนพาไปดู นี่ก็เป็นใบเงินอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่แบบก็ชอบมากเลยนะ คือตอนนี้กำลัง ทำเป็นคอลเลกชันนะคะ ก็คือว่าสมมติว่า สายป่านเพนมีกี่แบบกี่พันนะ เพนก็จะมาปลูกใส่กระถางแบบเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปรวมนะ แต่ตอนนี้ experience คือกระถางแบบเนี้ยหมด ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดวันที่ไป JJ อ่ะ เหมือนมีตังมีเงินสดเหลือติดตัวอยู่ประมาณ200กว่าบาทใช่ปะ ก็ซื้อมาได้แค่4กระถางนะคะ แล้วเสาร์อาทิตย์ที่ เอ้ย วันอังคารที่ผ่านมาก็กลับไปอีก แต่มันไม่มีสีเทาแล้ว มันเป็นสีดำ ก็เลยยังไม่เอา เดี๋ยวอังคารหน้าก็จะไปดูใหม่นะคะ ว่ามีสีเทาเข้ามาไหมนะคะ อ่ะ นี่สีเทาอะ <laughs> ใบสีเหลืองนะทุกคน เห็นไหม เฮ้ย ทำไมไม่ชัด อันนี้เอาขึ้นมาให้ดู นี่ใบสีเหลืองนะคะ เพนก็จะเด็ดออก ก็คือมันน่าจะร้อนด้วยแหละเนี่ย กลีบเขาก็ฉ่ำๆนะ เพราะตรงนี้ตั้งอยู่ข้างนอก ถามว่าเปิดพัดลมให้ไหม ตรงนี้เปิดพัดลมให้นะ ตรงเมื่อกี้ไม่เปิดพัดลมให้ก็เป็นเยอะกว่านะคะ มา อันนี้ฉ่ำแล้วนะ เราตัดแล้วนะ ตัดมาใกล้ๆใบ ชึบ คือตัดเนี่ย มันก็จะแตกใหม่นะ เนี่ย จริงๆอ่ะ เพนจะบอกว่าสายป่านใบเงินอ่ะ เขาเป็นพันธุ์ที่แตกไอเนี่ย ยอดเนี่ย เก่งมาก เอะอะแตก เอะอะแตกเลยนะ ถ้าเขาตั้งตัวได้ หมายถึงว่าถ้าเขาเซ็ตตัวสมบูรณ์ของเขาได้เห็นปะ เขาออกเกือบทุกข้อเลยนะ อันนี้ออกมาแต่ว่า ไหม้ไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เด็ดออก เขาจะได้แบบงอกออกมาใหม่ แล้วก็อันนี้เจอใบเหลืองใช่ไหมคะ นี่ละก้าน ก้านก็เหี่ยวช้ำนะทุกคน ไม่ทำไงจะเห็นชัดๆอะ นี่ก้านเหี่ยวช้ำนะคะ เพนก็จะตัดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าตัดมาแค่ข้อเดียวนะ ถ้ามันฉ่ำเกินข้อก็ต้องตัดเพิ่มออกไปนะ เดี๋ยวนะ ขอโทษนะ พอดีถ่ายมือหนึ่งตัดมือหนึ่ง เลยไม่ค่อยถนัด คราวนี้เช็คดูก่อนว่าใบอื่นเป็นอีกไหม นี่เจอก้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ใครเลี้ยงสายป่านนะ ก็อยากให้ช่วงร้อนๆเนี่ยมีเวลาให้เขานิดนึง คือกลางคืนน่ะ ลองมาส่องๆดูนะคะ ว่าใบเขาแห้งเหี่ยวรีบไปหรือเปล่านะ นี่ ส่วนอันนี้คือไม่แห้งแต่ฉ่ำน้ำนะคะ นี่ เห็นปะ ก็ คิดว่าพามาดูปัญหา อุ๊ย อุ๊ย นี่เจออีกละ อันนี้เหี่ยวเหี่ยวรีบๆไปแล้วนะ แล้วก็มียอดใหม่ออกมาแล้วตรงนี้ เห็นปะ เพราะฉะนั้นเราตัดเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ตัดเลย มันจะได้ไม่ลามไปอีกนะ เพราะว่า อันเนี้ย ถ้ามันเป็นกรณีสุกนะ มันจะลามขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ถ้าเราเจอแบบปลายรีบๆเหี่ยวๆอย่างเงี้ยนะ ตัดเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย แล้วของใบเงินเนี่ยนะ ถ้าตัดตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะงอกอีกทั้งเส้นเลย อันเนี้ย ให้ดูว่าอันเนี้ยตัดไปตอนลงปลูกนะ เพนเอาก้านไว้เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่ามันจะงอกตรงนี้ใช่ปะ นี่มันก็มางอกข้างบน อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแถมๆว่า ไอ้ที่ว่ามันงอกเนี่ย มันงอกดุงอกเก่งขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดู แต่ก่อนปิดความรกก่อนของบ้าน อ่ะ นี่ก็คือสายป่านดวงใจใบเงิน กระถางที่อยู่มาเก่าแก่ของเพนนะคะ ตอนนี้คือใบใหญ่มาก เพราะเราบำรุงเขาอย่างดี เนี่ย ใบเก่าๆอ่ะ ใบต้นๆอ่ะ จะใหญ่นะ เพนเห็นแล้วแบบ เอ้ย ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพนจดวิธีการบำรุงไว้นะว่ายังไงนะ เพื่อให้ใบเขาใหญ่ อ่ะ เรามาดูกันว่า ทำไมมันแตกเยอะจริงไหมใดๆไหม อ่ะ ไล่นะ ข้างบนมีไม่กี่เส้นใช่ปะ นี่ไล่ลงมา ไล่ลงมา ไล่ลงมา เห็นปะ เป็นพวงเลย คือตอนเนี้ยที่ตอนนู้นเพชรอาจคิดว่าตัดไม่ตัดอะ นี่เดี๋ยวคิดว่าจะต้องตัดแล้วล่ะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวตัดแล้วก็จะเอาไปชำนะคะ ตัดแล้วก็จะเอาไปชำ แต่ใบมันก็ไม่ได้สวยมากเนาะ เพราะว่าอันนี้เลี้ยงแดดอะ อันนี้แดดเช้านะ ตอนนี้ประมาณ9โมง แดดเช้าก็คือเจอสดๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวสักประมาณ 11โมงอ่ะ มันก็จะไม่โดนละ ตรงนี้ ก็เลยใบเขาก็จะค่อนข้างแบบเล็ก แล้วก็หงิกนิดนึงนะ เนี่ยให้ดูว่ามันแตกจริงอะไรจริงนะทุกคน โอเคแหละ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใบเหลืองนะคะ ก้านฉ่ำน้ำนะคะ ควรทำยังไงนะ ก็คือตัดทิ้งนั่นเองนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้กับสายป่านดวงใจใบเงินที่ได้รับไปนะคะ แล้วก็มีวิธี มีปัญหาในการเลี้ยงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เข้ามาปรึกษาได้ทาง inbox แฟนเพจนะคะ ก็ตอบกันอยู่เรื่อยๆนะทุกคน บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม